ผู้ชมพี่บุ๊กดอม
ครับ ครับ
ถ้าเบิร์ตจะโปรยข่าวนี้ว่ามีแผ่นเหล็กตกลงมาเสียบคาฝากระโปรงรถกระบะบนถนน
อ่า ครับ
ถนนอะไรดีครับถนนอะไรฮะ
พระรามสองเหรอ
ใบ้ไหม
ลองดูดิว่าใช่หรือเปล่า
โอ้คุณเชานึกภาพดูดขึ้นไปแล้วมันหวานขนาดนั้นตัดขาอย่างที่บอกจริงๆไม่ไหวอะค่ะ
มันแพงนะด้วยนะแม่นั่นน่ะ เออได้ละ
หวาน สงสารลูก นี่คุณเชาเมนชั่น
มันมันเป็นทางเดียว
ข้าวเหนียวอันหนึ่ง
เย้
ไม่อยากให้เกิดกับรถใครเลยแต่ถ้าจะถามว่า ถ้ารถเรา
ครับ
รถคุณโดนแบบนี้ดอมถูกนะผมก็เชื่อว่าผู้คุณผู้ชมหลายคนก็ก็เดาถูกพี่บุ๊กก็เดาในใจถูกแหละ
พระรามสองใช่ไหม
เป็นพระรามสอง
ใช่ฮะ
คุณแต่เหตุนี้มันน่ากลัวมากเหล็กมันฉึบลงมาเลย
ใช่
แล้วถ้ามันลงกระจกอ่ะ
เออ
แล้วมันทะลุกระจกอ่ะ
ครับ
แล้วถ้ามันโดนคนข้างในอ่ะโอ้ คุณผู้ชมครับนายอาจินรอดธานีอายุสี่สิบหกปีเจ้าของกระบะฟอร์ดครับกำลังดึงแผ่นเหล็กขนาดห้าสิบเซนติเมตรออกจากโอ้โหฝากระโปรงรถ มันปักคาอยู่อย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ตรงไหนอ่ะตรงนี้คือสะพานลอยแยกวัดปากบ่ออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับช่วงเย็นเมื่อวานคุณผู้ชม
ครับ
พี่อาจินบอกผมก็พาครอบครัวโอ้โหแล้วรถเขาสวยด้วย
เออรถใหม่ด้วยนะ
โอ้โห รถเขาสวยด้วย พาครอบครัวไปกินข้าวที่ห้างนะครับบนถนนพระรามสองพอขับมาคุณผู้ชมแผ่นเหล็กมาจากไหนก็ไม่รู้ ตกมาเสียบรถ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าตกจากการก่อสร้างหรือเปล่า
ครับ
หรือตกจากรถคันไหนหรือยังไงแต่มันเกิดขึ้นบนถนนพระรามสองอีกแล้วนี่จอดจึ๊กเลยจอดจึ๊กเลยคุณผู้ชมครับเขาตกใจกันยังเคราะห์ดีที่คุมสติไว้ได้นะครับเนี่ยฮะเกิดเหตุปั๊บอยู่เลนขวาก่อนแล้วค่อยๆเอารถเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้ายตอนนี้พี่อาจินบอกครอบครัวเขากลัวหมดแล้ว
เขาเขาเบรกแล้ว ครับ
กลัวหมดถึงขนาดไม่อยากจะใช้แล้วถนนพระรามสอง ไม่อยากจะใช้อีกแล้วกลัวจะไม่ปลอดภัย แล้วที่พี่บอกรถใหม่ใช่ไหม
รถใหม่เนี่ยฮะ
ก็เขาเพิ่งจอดป้ายแดง
เออ
ถอดป้ายแดงแล้วได้ทะเบียนสวยมาก็มาติดเนี่ย
เนี่ยฮะ
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรสาครครับ ตัวแทนบริษัทก่อสร้างติดต่อมาแล้วบอกยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้
อืม
โอ้โหมัน
ครับอืมพี่เขา
ถ้านับก็นับไม่ถ้วนน่ะไม่รู้ว่า
อืม
คือพี่เขาโพสต์ไว้แบบถนนพระรามสองทำเสียวอีกแล้ว
แม่
ใช่
ครับ
ไอ้เรื่องค่าเสียหายชดใช้อะไรมันไม่เท่าไหร่หรอก
เออ
เออแต่กลัวว่ามันจะเกิดเหตุคนเจ็บคนตายเขาให้อ่ะ
โอ้โห ฮะ
ครับ
โอ้